อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราก็ไปเรียนตามใบงานที่ครูแจก เรามาดูในใบงานที่ 1 ใบงานที่ 1 นั้นเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรของสัตว์เลี้ยง ก่อนที่เราจะทำในใบงานที่ 1 เรามาดูคำสั่งเขาให้ทำอย่างไง เขาบอกว่าวาดวัฏจักรชีวิตของสัตว์เลี้ยงที่ตนเองชอบลงในกรอบ พร้อมอธิบายแต่ละระยะ เพื่อที่จะให้เหมือนกัน ครูก็เลยวาดรูปภาพลงไปเรียบร้อย เพียงแต่นักเรียนก็ไปตอบคำถามแค่นั้นเอง ข้อ 1 นี้เขาบอกว่าวัฏจักรชีวิตของอะไร นักเรียนเห็นรูปภาพนี้ชีวิตของอะไร นักเรียนก็เขียนลงไป ตรงนี้ ข้อ 2 อาหารของสัตว์ชนิดนี้ได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนก็เขียนลงไปนะอาหารของสัตว์ที่ครูวาดให้นักเรียนดูนั้น เขากินอะไร ข้อ 3 วิธีการเลี้ยงดูแลสัตว์ชนิดนี้เราควรที่จะเลี้ยงลักษณะอย่างไร แบบไหน นักเรียนก็เขียนลงไป ข้อ 4 ในชีวิตประจำวันของนักเรียน การเลี้ยงสัตว์มีประโยชน์หรือไม่อย่างไร นักเรียนก็เขียนลงไป เขียนไม่ต้องไปเขียนยาวหรอกเขียนแบบสั้นๆนะครูคิดว่านักเรียนสามารถที่จะเขียนได้อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์